เราอยู่กันที่นนทบุรี
วัดที่ตอนนี้ในโซเชียลเขากำลังพูดกันเยอะมากที่บอกว่าหนุนดวงค้ำดวงอะไรบ้าง
วัดบางจาก
จุดนี้ก็คือจุดเจ้าของบ้านนะฮะพระประธานในโบสถ์หลวงพ่อดำ
ศักดิ์สิทธิ์มากน้อยขนาดไหน
มากมากครับ
มาแล้วก็ต้องทำให้ครบ
สามเลย
สามลูกฮะ
ลองดู
แต่อันหนึ่งที่ทิพย์สะดุดลูกแก้วพญานาค
อันนี้นะฮะลูกแก้วเนี่ยเราจะนำมาจากที่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาจะอยู่ที่ริมแม่น้ำ
ในชีวิตเนี่ยไม่เคยลอดโบสถ์อะไรที่เป็นโบสถ์แบบจริงจังใหญ่ขนาดนี้เลย
คุยยกบ้านพาไปลอดโบสถ์เยอะมากแล้วทุกครั้งที่ลอดโบสถ์บอกเลยนะว่าจะเจออะไรที่ดีๆจริงๆ
ว้าว
ที่วัดบางจากมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เปิดกระเป๋าสตางค์ค่ะ
เลยครับขอเงินขอทองเข้าเต็มกระเป๋านะครับ